ไม่เกิน10 เดือน จากนี้ก็หมายความว่าประมาณเดือนธันวาคม ถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญ ผ่านประชามติ โดยที่จะมี องค์กรใหม่เกิดขึ้น ภายใต้พรบกำหนดแผนและขั้นตอนในการดำเนินการการปฏิรูปประเทศ ซึ่งจะต้อง ดำเนินการตามกฎหมายแล้วเสร็จภายใน120 วัน
เป็นการขอมติมาตรา 29 นะครับ ท่านใดยังไม่ลงคะแนนเชิญเลยครับ
เพราะสวทก็จะมีการปรับ แผนโดยการประชุม กรรมการ สามัญกิจการสภาก็ได้มีการ
ปิดการลงคะแนนรองผลครับ
ปรับแผนรวม ซึ่งเป็นแผนปฏิรูปประเทศของสวท
องค์ประชุม191นะครับ
โดยให้
มติที่ประชุมเห็นด้วย 186 ไม่เห็นด้วย1 งดออกเสียง
คณะกรรมาธิการแต่ละคณะ ที่ครอบคลุม 11ด้านการปฏิรูป
4เป็นอันว่าที่ประชุมเห็นด้วยกับการแก้ไขของกรรมาธิการ
ได้ เรตติ้ง
ในมาตรา 29 มาตรา 30ครับลักษณะของหีบบัตรออกเสียงประชามติกรรมาธิการมีการแก้ไขข้อความในวรรค 1และวรรค2นะครับท่านเห็นด้วยหรือไม่
วาระปฏิรูป ที่สำคัญ 3เรื่องหลักๆ เพื่อที่จะนำมาสู่การปรับแผ นรวมของสวท
ลงเลยนะครับท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการแก้ไขของกรรมาธิการในมาตรา 30ครับ
โดยที่แผนดังกล่าวก็จะมีประสานงานกับทาง แม่น้ำสายอื่นโดยเฉพาะ ท่านนายกรัฐมนตรี เนื่องจากว่าในส่วนของแม่น้ำสายอื่นเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการ ให้ปรับแผน โดยต้องมีการจัดทำแผนขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศให้สอดคล้อง
ท่านใดยังไม่ลงคะแนนครับ เชิญครับ มาตรา30ครับ
กันทุกฝ่าย สองก็คือสวทได้กำหนดจัดสัมมนา New Step Next Step
ท่านนะครับ
ในระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 เมษายน
ท่านยังไม่ลงคะแนนนะครับ
เพื่อให้สมาชิกได้ระดมความคิดเห็น เน้นไปเรื่องการรูป
ปิดการลงคะแนนรายงานผลครับ
ใหญ่ๆ ที่สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จ ภายในเวลาที่เหลืออยู่
องค์ประชุม191นะครับมติที่ประชุมเห็นด้วย 187 ไม่เห็นด้วย 1 งดออกเสียง
นั่นก็เป็นกระบวนการของการปรับตัว
3เป็นอันว่าที่ประชุมเห็นด้วยกับการแก้ไขของกรรมาธิการในมาตรา30นะครับ
รองรับ บทบัญญัติใหม่ของรัฐธรรมนูญถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญประกาศใช้
ต่อไปจะเป็นการขอมติในมาตรา 32นะครับ32
ก็
เป็น 32/1 เป็นมาตราที่กรรมการเพิ่มเติมเข้าใหม่ทั้งมาตราเลยนะครับท่านเห็นด้วยหรือไม่เชิญลงคะแนนครับ
เป็น เรื่องขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนที่สองนี่คือการทำงาน ในสวท
32/1 ครับ
ในระบบกรรมาธิการของสวทในระบบที่ประชุมใหญ่สวท ส่วนที่สองก็คือเรื่อง การปรับแผนการทำงานกับ กลไกแม่น้ำห้าสาย ซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมการประสานงานรวม3ฝ่าย ที่ ประกอบไปด้วยคณะมนตรีสนช สวท
คะแนนรายงานผลครับ
โดยที่ขณะนี้เนี่ยได้มีการผ่านความเห็นชอบให้ขับเคลื่อนแผนปฏิรูปไปแล้วเนี่ย19แผนปฏิรูปด้วยกัน
191ท่านนะครับมติที่ประชุมเห็นด้วย 188
ก็มี การ
ไม่เห็นด้วยไม่มีงดออกเสียง 3 นะครับ
ปรับแผนการทำงาน
เป็นอันว่าที่ประชุมเห็นด้วยการแก้ไข
โดยจะดูจากปริมาณงานของสปท
การเพิ่มเติม
ที่เราจะทำสรุปแผนรวม
มาตรา 32/1
แล้วก็วาระปฏิรูปที่จะเรตติ้ง
กรรมาธิการนะครับ ต่อไปเป็นการ
3ดาว2ดาว1ดาวเนี่ย
36
เพื่อจัดแผนรวมของการขับเคลื่อนของสปท
กรรมาธิการมีการแก้ไข โดยเพิ่มคำในวรรค 1 วรรค 2 นะครับ
ส่วนที่ 2ก็คือคณะกรรมการประสานงานระหว่างสนช. กับสปท
และวรรค3
ในส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายที่จำเป็นต่อการปฏิรูปประเทศ
ออก โดยรวมทั้ง 3วรรคเลยนะครับมีท่านใดขัดข้องไหมครับ
120 ฉบับ
ไม่มีถือที่ประชุมเห็นชอบนะครับ
ก็ได้กำหนดให้มีการ
ท่านเห็นด้วยกับการแก้ไขเพิ่มเติม
ตั้งคณะอนุกรรมการ
ของกรรมาธิการโดยรวมในมาตรา 36หรือไม่เชิญลงคะแนนครับ
6 คณะขึ้นมา โดยให้สอดคล้องกับกลุ่มภารกิจงานของคณะกรรมการขับเคลื่อน และการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล6คณะที่ท่านนายกเป็นประธานทุกคณะและมีรองนายกแต่ละกลุ่มภารกิจเป็นแม่งานหลักในแต่ละคณะเนี่ย ให้เชื่อมต่อการ ปรึกษาหรือการทำงานตามแผนงานเนี่ย
ท่านใดยังไม่ลงคะแนนครับ
เพื่อให้ปริมาณงานโดยเฉพาะด้านตัวบทกฎหมาย
มาตรา 36ครับ
เป็นไป เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด
ปิดการลงคะแนนรายงานผลครับ
ประการแรกก็คือ พยายามให้ตัวร่างกฎหมายเนี่ยมีเวอร์ชันเดียว ในอดีตเนี่ยหลายรัฐบาลหลายยุคหลายสมัยจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
นะครับว่าที่ประชุมเห็นด้วย 187ไม่เห็นด้วยไม่มีงดออกเสียง
มันจะมี ร่างกฎหมายที่เป็นสาระสำคัญเดียวกันแต่ว่ามีหลายเวอร์ชัน
4 เป็นว่าที่ประชุมเห็นด้วยกับการแก้ไขเพิ่มเติมกรรมาธิการในมาตรา
ทางสภานิติบัญญัติก็มี ทางสภาปฏิรูปก็มีทาง
ต่อไป เป็นการลงมติมาตรา36ครับหนึ่งซึ่งกรรมาธิการ
กระทรวงก็มี เพราะฉะนั้นก็จะปรับการทำงานในส่วนนี้
วางใหม่ทั้งมาตรานะครับท่านเห็นด้วยหรือไม่เชิญลงคะแนนครับ
ให้สามารถ เหลือ ร่างกฎหมายเวอร์ชันเดียว
หนึ่งกรรมาธิการเพิ่มใหม่ทั้งมาตรา
เพื่อให้ครม.ได้พิจารณาแล้วก็ส่งให้สนช.เพื่อพิจารณาเห็นชอบเป็นกฎหมายต่อไป อันนี้ก็จะลดปริมาณงาน และความซ้ำซ้อนต่างๆแล้วก็ ปัญหาเรื่องความไม่ลงตัว ของข้อเสนอของแต่ละองค์กรเนี่ยให้พยายามเหลือเป็นเพียงหนึ่งเวอร์ชัน